สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมเองนะครับวีรากร ไชยโยนะครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเพิ่งเข้าสู่ร้อนๆนะครับก็มาตัดตามสภาพอีกเช่นเคยนะครับผม คันที่อยู่ในคลิปต่างๆนานาที่ทำคลิปลงไปก็ทยอยขายออกหมดแล้วนะครับวันนี้ก็เติมสินค้าให้นะครับพี่ๆวันนี้นำเสนอเจ้า Mitsubishi Strada Grandis นะครับ 4x4 นะครับผมเครื่อง 2008 นะครับผม NA นะครับปั๊มสาย สี น่าจะซีดแล้วนะครับสีซีดแล้วสีซีดแล้ว แดดเลียนะครับแดดเลีย สีเก็บมาทั้งคันแล้วนะครับผมน่าจะได้ไปเก็บอีกนะครับถ้าอยากสวยงามนะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่ซีเรียสนะครับผมก็ใช้งานได้เลยนะครับผมไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ สำหรับสีนะครับผมเพราะว่าองค์ประกอบเครื่องเกียร์ 4 wheel drive ใช้งานได้ปกตินะครับผม liner สวยๆเลยนะครับ liner สวยๆนะครับฝาท้ายนี่งามๆแบบนี้เลยนะครับ แต่มีรอยบ้างนะครับมีรอยตามการใช้งานนะครับต่างๆนานานะครับรถปี 2002 2001 นะครับ นี่รถปี 2001 Grandis นะครับ มี บุกตรงนี้นะครับ มีบุกตรงนี้นิดหน่อยนะครับผมถือว่าใช้งานได้นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้เลยนะครับ พองนะครับพอง แล้วก็มีสีโป๊แตกนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงนะครับแดดเลียนะครับผมตามการใช้งานตัดตามสภาพราคาถูกๆนะครับ แอร์เย็นเครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องนะครับผม
นี่เลยนะครับ ห้องเครื่องสวยๆ สวยแบบ
นี่ปั๊มแยก
นี้เลยครับ สวยแบบตามสภาพนะครับ
เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับผมห้องเครื่องก็ถือว่าโอเคครับยังไม่ได้ล้างนะครับก็มีซึมบ้างนะครับตามซีลฝาเบานะครับผมแต่ท่อนล่างไม่มีซึมนะครับผมเครื่องติดเดินเบานิ่งปกตินะครับไม่สั่นนะครับผม
เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลย
ใช่ครับนี่ขาหน้าฝั่งนี้เดิมนะครับผมนี่สีบางๆนะครับป้องๆนะครับผมแดดเลียเห็นเหล็กเลยนะครับแดดเลียเห็นเหล็กเลยนะครับ ด้านนี้มีจิ้มมานะครับผมนี่ตามสีโป๊เลยนะ ดังไม่ดังนะครับมาดูเครื่องไอหรือไม่นะฮะอันนี้เครื่องร้อนแล้วนะครับผม
ร้อนแล้วนะครับเนื่องจากขับหลายรอบแล้ว
ใช่ครับตอนนี้น้ำมันก็ไฟโชว์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวว่าจะไป
เติมครับ
ใช่ครับผม
เติมน้ำมัน
<laughs> ภาษี65นะครับคันนี้ภาษี65นะครับภาษีขาดนะครับผม
ภาษีขาดนะครับ ต้องได้ไปต่อนะครับ
ใช่ครับตำหนิตามที่รีวิวให้ดูเลยนะครับยางยังโอเคอยู่นะครับ
แล้วมี ยางโอเคนะครับยางโอเคเลยนะครับ ดอกหนาๆนะครับสำหรับใครที่ชอบดอกหนาๆปีลึกๆรถคันนี้เหมาะเลยนะครับ
ใช่ครับ
ได้ไปฟรีล็อกใหม่ๆนะครับผม
ฟรีล็อกเบิกใหม่นะครับฟรีล็อกเบิกใหม่นะครับ
ฟรีล็อกเบิกใหม่เลยเอาเลยครับ
นี่นะครับสวยๆนะครับ เดี๋ยวพามาชมภายในนะครับ liner
มาดู liner นะครับ เดี๋ยวมาชม liner ก่อนนะครับ
liner ครับ
ภายในเอา
liner ถ่ายแล้วนะครับ
อ๋อ liner ถ่ายแล้วไปภายในครับโอเคครับ
นี่ครับ roll bar นะครับมี ให้นะครับแต่พรุ่งนี้น่าจะถอดออกนะครับ
roll bar งานสแตนเลส ใช่ใช่ครับใช่
นี่นะครับ ภายในโอเคเลยนะครับ สวยๆแอร์เย็นนะครับ ผมเพลงไม่รู้ว่าฟังเพราะไหมแต่ว่าเวทเกตนะครับเข็มวัดต่างๆขึ้นหมดนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ผมโอ้โหมืดจริงๆมี2 เกียร์นะครับผม
มี2เกียร์นะครับ เกียร์น้อยแถม1 เกียร์นะครับ
4 wheel ใช้งานได้ปกตินะครับผม
แอร์เย็นนะครับ
นี่ด้านหลังก็ถือว่าโอเคเลยครับเบาะหลังตึงๆนะฮะ ใช้งานได้ช่วงล่างสวยๆนะครับ ผมไม่มีโยกเยกโคลงเคงโคลงคางแน่นอนนะครับ นี่กระแทกหน้ามานิดนึงนะครับ ผมสีเก็บมาแล้วทั้งคันนะครับ ภาษีขาดนะครับ ราคาเบาๆตัดสดให้เลยนะครับ 190,000 บาทเอ้ยไม่ใช่นะครับ
ได้เป็น กรอบป้ายทะเบียนพีบอยนะครับ
โอ้กรอบป้ายทะเบียนเพย์บอยนะครับ
กรอบป้าย งาน rare item นะครับผม
ใช่ครับผม190,000 บาท วันนี้เราไม่ขายนะครับ เราขายเพียง109,000 บาทพอนะครับ
109,000 บาทพอนะครับ
109,000 บาทนะครับ สภาพโดยรวมประมาณนี้เลยนะครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับ
ย้ำนะครับผมเราต้องแจ้งไว้ในทีนี้นะครับรถเป็นรถมือสองนะครับรถคันนี้ขายตามสภาพนะครับในราคา109,000ลูกค้าต้องไปเก็บรายละเอียดต่างๆเอาเองนะครับผมไม่รับประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ใช่ครับผม รถเพิ่งเข้ามานะครับ ผมยังไม่รู้ประวัติรถเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
มาดูรถตัวจริงได้นะครับผมในเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
เราขอขายตามสภาพนะครับผม
ผมสนใจติดต่อ 0926500292 นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับรถเข้าใหม่ครับผมใครเห็นว่าเข้าไร่เข้าสวนหรือว่าไม่ซีเรียสต่อการใช้งานนะครับ ต่อภาษีขับได้เลยนะครับ ก็นำไปใช้ได้เลยนะครับคันนี้
ใช่ครับโฟวิวต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับผม
ใช่ครับผมเข้าไร่เข้าสวนนี่คือไม่ต้องซีเรียสเรื่องสีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ
เหมาะเลยนะครับ ใช่ครับถือว่าเหมาะ
สี่ประตูแอร์เย็นนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดด้านล่างคลิปชั่นตรงที่อธิบายนะครับ ผมรายละเอียดตัวรถนะครับ ผมช่องทางการติดต่อก็อยู่ด้านล่างนะครับ ผมด้านล่างคลิปนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ